สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ดูนะครับ ท่านผู้ฟังนะครับ ใครจะดูก็ได้ ใครจะฟังก็ได้นะครับ ผมก็ขอบคุณนะครับ มีผู้ติดตามทั้งหมด ห้าสิบ คนแล้วฮะ ตอนนี้ช่องเราขอบคุณจากใจจริงนะครับผม ก็วันนี้นะครับ เนื่องจากว่าอากาศมันร้อนนะครับ ช่วงนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้ออกตกนะครับ อากาศมันร้อนเนาะ พวกสัตว์เลี้ยง พวกสัตว์เลื้อยคลานก็มีสิทธิ์ที่จะเป็น heat stroke เอาได้นะครับ งูหรือว่าสัตว์เลื้อยคลานเองก็ไม่เว้นนะครับผมที่จะอดน้ำนะครับ ทำให้เขาเสียชีวิตได้หรือป่วยได้นะครับ วันนี้เราก็เลยจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องถ้วยน้ำนะครับผม ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับคนเลี้ยงสัตว์นะครับผม ไอที่อยู่ข้างหน้านี้ก็วันนี้เป็นกล่องงูนะครับ เลือกกล่องมาหนึ่งใบนะครับผม ที่มีงูอยู่นะครับ วันนี้ก็สลับตัวนะ ก็เป็นตัวข้างหน้านะครับ นะฮะ น้องแซลมอนครับ น้องแซลมอน เอ่อ เคยถ่ายคลิปกับเราแล้วนะครับ ที่เป็นช่วงละครสัตว์นะครับ ตัวสีชมพูชมพูนะครับ แต่ว่าพอเขาเริ่มโตสีเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ มอสของเขาคือ Spider นะครับ Spider ซี จี นะครับ หรือ Banana Spider นะครับผม เดี๋ยวจะให้มาดูนะครับ นี่เลยครับ น้องแซลมอนนะครับผม อ่า จากสีชมพูนะครับผม ก็กลายเป็นสีเหลืองนะครับ ส่วนลายก็จะเป็นลายของ Spider นะครับผม นะครับ ลาย Spider นะครับ สีก็ได้จากคุณพ่อนะครับ Banana นะครับ อ่า สวยงามนะครับผม พ่อเขาเป็น ซี จี ซี จี พายร้อยนะครับ เนาะ อ่า สงสัยจะมองความร้อนที่กล้องนะครับ สักพักก็คงจะฉกพุ่งมาแล้ว ละมั้งนะครับ ชืบเข้าให้ <laughs> นี่ แย่น้องเล่นนะครับ อ่า โชว์ความสวยงามสักนิดนึง เห็นไหมฮะ ครับผม ดูท้องน้องสักก่อนนะครับ สวยงามมากครับผม อ่า กล่องงูเด็กผมจะแบ่งเอา เอา เอา เอากล่องโตเนี่ยฮะ เน้นแนวยาวเนี่ยแหละนะครับ แต่แบ่งตรงกลางนะครับ ก็จะช่วยประหยัด ในเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ เพราะว่างูต้องการความยาวของกล่องนะครับ ในการยืดตัวนะ แล้วพอเขาเริ่มโตเราก็จะเอาตรงนี้ออกตรงกลางออกนะครับ เพื่อเลี้ยงกล่องโตนะครับผม ส่วนตอนเด็กก็จะให้อยู่อย่างนี้นะครับผม เนาะ ค่อยๆขยับขยายไป อ่า ส่วนเจ้าตัวนี้ เจ้าตัวนี้เป็น spider นะครับ ไฟ นะครับ อันนี้ได้ยีนเดียวกับของแม่ของของแม่เขาเลยครับ spider fly นะครับ เห็นไหมเอ่ย เจ้าตัวค่อนข้างขี้กลัวนิดนึงนะครับ ดูสีดูท้องนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นะครับ เป็นข้อเดียวกับเจ้าเนี่ยแหละครับ พ่อเขาก็เป็น เป็น ซี จี ครับ ซี จี เอช Pi นะครับ พ่อเขาเป็น H ร้อยนะ นะครับ ลูกมาสวยงามทีเดียว ตัวนี้เก็บไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับ ตอนแรกก็มีคนถามซื้อถามอะไรนะครับ ต่อราคาต่อไปต่อมาผมก็บอกว่าไม่ขายแล้วครับ จะเอาไปเป็นแม่พันธุ์นะครับผม เนาะ เพราะผมก็เริ่มชอบเขาอยู่นะครับ อ่า นะครับ เอาวันนี้เรื่องหัวใจหลักก็จะมาเป็นถ้วยน้ำนะครับผม นี่ครับ อันนี้ อ่า น่าจะเป็นเพราะว่าเศษ เศษของตัวตัวที่ลองเลี้ยงนะครับ ตกไปนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนเอาน้ำออกนะ ครับผม เนาะ ก็พยายาม ถ้าเปิดกล่องมาก็พยายามดูแลความสะอาดครับ นะครับ ปกติงูมันเลี้ยงง่ายอยู่แล้วล่ะนะครับ แต่ถ้าเรามีเวลาเปิดกล่อง เราเปิดดูอะไรสกปรกหรืออะไรเราทำได้เราก็ทำครับ ขี้ก็เก็บทิ้ง น้ำก็เปลี่ยนนะครับ ถ้าไม่มีก็เติมนะครับ เนาะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่า เอ่อ น้องที่อยู่ในกล่องนี้นะครับ ตัวเขายังไม่ใหญ่มากนะ เราก็จะเลือกถ้วยน้ำที่ขนาดพอเหมาะนะครับผม นะครับ พอเหมาะกับกล่องเลี้ยง พอเหมาะกับตัวน้องนะครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนะครับ เนาะ โดยเฉพาะ เอ่อ ตอนที่อากาศร้อนๆเงี้ยครับ ขยันมาดูหน่อยก็ดีครับ บางทีเขากินน้ำจนหมดเลยก็มีนะครับ เนาะ เดี๋ยวตอนนี้ขอเก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาพูดเรื่องถ้วยน้ำ เอาละครับ ก็จะพามาดูเกี่ยวกับถ้วยน้ำนะครับผม ถ้วยน้ำนะครับ มีความสำคัญนะครับผม บางทีอากาศร้อนนะครับ อากาศเย็นนะครับ ถ้วยน้ำที่อยู่ในกล่องงูนะครับ จะเป็นตัวปรับอุณหภูมินะครับ อย่างเช่น ความชื้นสัมผัสนะครับ เนาะ รวมถึงถ้าอากาศร้อนๆนะครับ การมีถ้วยน้ำก็จะช่วยป้องกันนะครับ ความร้อนที่มากเกินไปนะครับ ที่จะเป็นอันตรายกับตัวเขานะครับ เขาอาจจะลงไปแช่น้ำนะครับผม แล้วก็เอาตัวเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับถ้วยน้ำนะครับ ทำให้เขารู้สึกเย็นนะครับผม โอเค รวมถึงเวลาที่หน้าหนาวนะครับ หน้าหนาวที่มีความเย็นมากเกินไป ถ้วยน้ำก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ ที่มีผลต่ออุณหภูมิภายในกล่องงูนะครับ เราอาจจะต้อง อ่าลดปริมาณน้ำลงนะครับ หรือว่าเปลี่ยนถ้วยน้ำให้เป็นขนาดเล็กลง เพื่อกันเขาลงไปแช่น้ำที่จะทำให้เกิดการเจ็บป่วยได้นะครับ เห็นไหมฮะ ถ้วยน้ำก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะครับ รวมถึงถ้วยน้ำที่ไม่สะอาดก็อาจจะทำให้สุขภาพน้องงูนะครับ เนาะ ป่วยเจ็บป่วยได้นะครับผม อ่า ทีนี้ถ้วยน้ำเนี่ย ตามท้องตลาดในบ้านเราเนี่ยมันมีหลายแบบนะครับ ในถ้วยน้ำของสัตว์เลี้ยงนะครับผม นะครับ เราก็จะค่อยๆพูดไปเป็นแบบแบบรวมถึง ถ้วยอย่างอื่นที่บางคนอาจจะเอามาทำเป็นถ้วยน้ำของสัตว์เลี้ยงนะครับผม เริ่มนะครับ เอา อย่างแรกครับคือ ถ้วยน้ำในลักษณะนี้นะครับ นะฮะ เป็นที่นิยมสำหรับคนเลี้ยงงูและสัตว์เลื้อยคลานนะครับ ลักษณะตรงตูดเขาจะเป็นทรงกลมนะครับ นะฮะ แล้วจะมีรูปทรงเป็นทรงกระบอกครับผมนะ เป็นทรงกระบอก นะครับ แบบนี้นะครับ เหมือนกัน นะครับ ถามว่าข้อดีของมันคืออะไร เราถึงนิยมจะใช้แบบนี้กันนะครับ อย่างแรกครับ ด้วยความที่ เขาไม่มีตัว ตัวที่ทำให้ล้มง่ายนะครับ ฐานเขากว้างนะครับ แล้วเขาไม่มีตัว ตัวขอบนะครับ ที่ลักษณะเหมือนทรงแก้วน้ำนะครับ ทำให้ เวลาสัตว์ไปเหยียบอยู่ตรงตรงด้านด้านขอบนะครับ มันจะไม่ หมิ่นไม่ คอนแคงง่ายจนถ้วยน้ำมันล้มนะครับผม ผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับ อันนี้เป็นถ้วย แบบถ้วยกินข้าวนะครับ เซรามิกเหมือนกันนะครับผม นะฮะ เซรามิกเหมือนกันรูปทรงต่างกันนะครับ นะฮะ แต่ว่าฐานของถ้วยเนี่ยก็ขนาดไม่ห่างกันมากนะครับ ในการวางนะฮะ แต่ลักษณะถ้วยน้ำแบบนี้นะครับ มันมีข้อเสียนะครับ ที่เรา เอาชามมาทำนะ เห็นไหมฮะ ถ้าผมกดน้ำหนักไปตรงนี้นะครับ นะฮะ ถ้ามีสัตว์กดน้ำหนักไปทางด้านนี้ ถ้วยอาจจะพลิกนะฮะ พลิกเนี่ยอย่างเงี้ย น้ำเทออกหมดเลย นะครับ เนาะ น้ำอาจเทออกหมดเลยนะครับผม นะฮะ มันก็ อาจจะทำให้น้องงูเปียกได้นะครับ ถ้ามีน้ำอยู่ในกล่องนะครับ รวมถึงอาจจะทำให้เป็นหวัดได้ด้วย นะครับผม ข้อดีของการที่เอาถ้วย ถ้วยกินข้าวของถ้วยอาหารของคนแบบนี้ฮะ สามารถใช้ได้ครับ แต่ควรเป็นการใช้ที่ชั่วคราวนะครับผม ถ้าเปลี่ยนได้ก็ควรเปลี่ยนนะฮะ เนาะ ราคามันก็ไม่ไม่ไม่กี่บาทหรอกครับ ไม่เท่าไหร่หรอกครับ ถ้วยน้ำแบบนี้นะฮะ นะครับ แต่ว่าไว้ฉุกเฉินไว้อะไรได้ครับ พอได้อยู่นะ แต่ก็ข้อเสียก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเป็นเซรามิกก็จะดีอย่างคือพอมีน้ำหนักที่จะยื้อกับน้ำหนักเขานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นถ้วยพลาสติกเนี่ย หรือว่าเป็นเซรามิกที่เบากว่าเนี่ย มันอันนี้ความง่ายแน่นอนนะครับผม รวมถึง น้องงูเนี่ยนะครับ สัตว์เลื้อยคลานอย่างงูเนี่ยเขาจะมีลักษณะที่ ชอบขดนะครับ ชอบรัดบริเวณถ้วยน้ำนะครับ บางครั้งนะฮะ เขาก็จะรัดอย่างนี้นะครับ พอรัดไปรัดมาเนี่ยถ้วยก็จะเคลื่อนที่นะฮะ ก็จะทำให้หกได้เช่นกันนะครับผม ต่างกับแบบนี้นะครับผม ซึ่งเขารัดยังไงก็ยังอยู่ในรูปแบบของทรงกระบอกนะครับ นะฮะ ก็ยังหกยากนะครับผม อ่ะ อันนี้ อันนี้แนะนำนะครับ มาตรฐานนะฮะ เรียกว่ามาตรฐานนะครับ นิยมใช้กันไม่ว่าจะเป็นฟาร์มเล็กฟาร์มใหญ่หรือว่า เลี้ยงกันในบ้านนะฮะ เราก็นิยมใช้แบบนี้กันเนาะ อีกแบบนึงครับผม ก็จะเหมือนกันนะครับกับที่ผมบอกมานะ อันนี้ก็ออกเป็นเชิงทรงกระบอกเหมือนกันครับ แต่ว่า เพื่อนๆจะเห็นว่า ลักษณะของฐานมันต่ำนะฮะ นะครับ ลักษณะความสูง อ่า ต้องเรียกความสูงสิ ความสูงเขาต่ำนะ อ่า ถ้วยแบบนี้ เหมาะกับการ ใส่พวกอาหารสำหรับพวกเบียดดากอน หรือว่าพวกกิ้งก่านะครับผม ใส่ผัก ใส่ อ่า ผักให้ อ่า ใส่อาหารเม็ดให้ซูคาต้า หรือว่า ใส่อาหารเม็ดให้แฮมสเตอร์นะครับ ให้สัตว์นู่นนี่นั่นนะฮะ เพราะว่าฐานมันต่ำนะครับ แต่ก็ไม่เหมาะที่จะเอามาทำเป็นถ้วยน้ำของงูนะฮะ เนื่องจากฐานเขาต่ำเกินไป จริงอยู่นะครับ ถ้าเป็นตัวเล็กๆเนี่ยอาจจะพอใช้ได้นะครับ ถ้าเป็นลูกงูนะ แล้วก็เขาสามารถลงแช่น้ำได้อย่างสะดวก นะครับผม แต่ก็ ถ้ามีขี้เลื่อยนะครับ กองขี้เลื่อย อ่า รองพื้นสูงๆนะครับ แล้วที่เป็นพวกกาบมะพร้าวหรืออะไรเนี่ย กาบมะพร้าวก็อาจจะลงไปง่าย เพราะว่า เอ่อ ความสูงของขอบอ่ะเขาน้อยไงฮะ เวลากาบมะพร้าวถูกดึงไปดึงมาเนี่ย มันอาจจะถมกับตรงเนี้ย ทำให้กาบมะพร้าวเข้าไปหล่นในนี้ง่ายนะครับ ก็ขอบอกให้ฟังนะครับว่าถ้วยน้ำในลักษณะนี้นะฮะ ก็จะเหมาะกับงานประเภท อาหารสัตว์อย่างอื่นนะครับ ไม่เหมาะกับเป็นถ้วยน้ำสำหรับงูนะฮะ นะครับ ราคาก็ ไม่ได้ต่างจากอันนู้นมากนะครับ ถ้าอย่างนี้ผมว่าใช้แบบแรกที่ผมแนะนำดีกว่านะครับผมเนาะ อันนี้เหมือนกันนะครับผมเนาะ ถ้วยน้ำอีกแบบนึงครับ อ่า ไอแบบนี้จะไม่ใช่เซรามิกนะครับผม อันนี้ผมเอามาให้ยก เอามายกตัวอย่างนะครับ จริงๆแล้วถ้วยน้ำเนี่ย ตัวนี้เป็นเครื่องปั้นดินเผานะครับผม เครื่องปั้นดินเผา เครื่องปั้นดินเผาเนี่ย มีความสูงแบบนี้ก็มีนะครับ มีหลายแบบให้เลือกนะฮะ แต่ถามผมเอามายกตัวอย่างให้ดูว่า สองอย่างเนี้ยแตกต่างแตกต่างกันยังไง ถ้าเซรามิกเนี่ยเวลา เทน้ำนะคะ เทของเหลวเข้าไปนะครับ มันก็จะมีความสะอาดอยู่เพราะว่ามีตัวเซรามิกเผาเคลือบนะครับผม นะฮะ แต่เครื่องปั้นดินเผานะครับ เวลาใส่ของเหลวนะฮะบ่อยๆนะครับ ใส่เป็นประจำนะครับ เครื่องปั้นดินเผาก็จะมีการบุบสลายนะครับ โดยเฉพาะขอบ พวกนี้ฮะ ตัวเศษดินเนี่ยมันก็สามารถกระเทาะแล้วก็ล่อนไปเรื่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตกินเข้าไปนะครับ ก็สามารถทำให้เกิดโรคได้นะครับผมเนาะก็ควรมีการ เปลี่ยนนะครับ ซื้อมาเปลี่ยนแล้วก็ ควรมีการจำกัดการใช้นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วมันเหมาะกับใส่ของแห้งมากกว่านะครับ อย่างเช่นเป็นชามข้าวนกชามข้าวอะไรนี่สามารถใช้ได้นะครับผมเนาะอันนี้เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ นะฮะราคามันถูกกว่าเซรามิกครับ บางคนอาจจะบอกว่าเออซื้ออย่างนี้ดีกว่าสบายกระเป๋านะฮะแต่ว่าด้วยความที่ราคาถูกเนี่ย การใช้งานค่อนข้างที่จะมีขอบเขตนะครับก็มันไม่ใช่ไม่ดีนะแต่ผมแค่อยากจะบอกว่าคุณภาพมันได้ตามราคานะครับผมเนาะถ้าอย่างไงก็ ถ้าเปลี่ยนตรงนี้บ่อยผมว่ากัดฟันซื้อแบบนี้ไปเลยดีกว่าครับเนาะอีกอย่างผมว่ามันก็คงราคาราคาหลักสิบนะฮะไม่ถึงหลักร้อยนะครับเนาะณณตอนนี้นะครับเนาะ ก็ซื้ออย่างนี้น่าจะคุ้มกว่านะครับ โอเค เราไปไล่เคลียร์พวกงานเซรามิกกันให้จบก่อนเนาะ อันนี้ครับอ่า อ่างงสิ มันคือที่เขี่ยบุหรี่ครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับ ที่เขี่ยบุหรี่เนี่ยอันนี้ผมซื้อมาหลายอันนะเพราะว่าผมผ่านแถวลำปางมาแล้วก็มันมีเครื่องเซรามิกขายนะครับ ลักษณะทรงถ้วยเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรนะครับผมลองดูแล้ว นะอันนี้แนะนำ นะครับงูคว่ำคว่ำยากพอสมควรนะครับผม คว่ำยากพอสมควรนะ อย่างพวกงูคอนเนี่ยก็ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกฮะแต่ว่าถ้าอย่างงูบอลเนี่ย เอ่อเวลาเขาเลื้อยอย่างเงี้ยไม่คว่ำนะแข็งแรงอยู่ครับ นะครับ ข้อเสียเท่าที่นึกออกนะครับ ก็คือสมมุติว่าถ้าเราเอาไปใช้กับพวกแม่งูนะฮะ เวลางูที่เขาท้องนะครับ เขาจะชอบเอาลำตัวเนี่ย รัดตัวถ้วยนะครับ เหมือนเวลาคนเราเจ็บท้องแล้วมันเกร็งนะครับผมเนาะเขาก็จะใช้ลำตัวกอดนะฮะ รัดถ้วยนะครับ ก็อาจจะมีพลิกได้เหมือนกันนะครับ เนาะแต่ก็เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์การหกค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมเนาะ เราสามารถเอาไปใช้กับพวก งูที่มีขนาดเล็กนะครับ อย่างงูคอนก็ได้ครับ งูคอนแล้วก็พวกงูบอลที่ ยังเด็กอยู่นะครับ หรือว่างูคอนรุ่นงูบอลรุ่นรุ่นก็ได้ งูคอนรุ่นรุ่นก็ได้นะครับเนาะ ปกติเขาก็จะไม่ค่อยทำพริกทำหกกันหรอกครับเนาะจากที่ผมเคยใช้มานะครับ ต้องบอกว่าจากที่ผมเคยใช้มา จุดแข็งนะครับ ข้อดีของเขาคือราคาถูกนะครับผมเนาะมันคือที่เขี่ยบุหรี่นะครับ ผมเอามาแปลงใส่ถ้วยทดลองนะครับ ทดลองใส่น้ำให้งูเนี่ย ซึ่ง มันก็โอเคนะ ผ่านราคาห่างจาก ถ้วยถ้วยตัวนี้ที่ผมบอก ครึ่งต่อครึ่งเลยฮะ ราคา ห่างกันเยอะเลยนะครับ ถ้าเกิดไปเจอแหล่งที่ถูกกว่าถูกกว่าร้านมือหนึ่งก็ ราคาก็จะ drop กว่านี้อีกครับ ที่สำคัญคือเขารอบๆเนี้ยนะฮะด้านในเนี่ย นะครับ ลักษณะเขาเหมือนตุ่มน้ำอ่ะมันกันน้ำหกได้ในระดับหนึ่งเวลาเราจะถือกล่อง ไปมาเนี่ย นะครับ อีกอย่างหนึ่งราคามันถูกอ่ะ เวลาที่เราจะซื้อทีเยอะๆมันก็จะสบายกระเป๋านะครับ เวลา เราจะทำ ฟาร์มสัตว์นะครับเนาะเราต้องการการลงทุนที่ประหยัดแต่ได้ผลนะครับ ก็เราไปพิจารณานะครับ เนาะ อ่า ที่บ้านผมใช้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวก งูบอลที่ท้องนะครับ เราก็จะเปลี่ยนไปใช้แบบแบบแรกนะครับ แต่ว่านอกนั้นตัวอื่นเราก็มีใช้ตัวนี้นะฮะ นะครับ เราก็ใช้เหมือนกันนะครับ เขาก็ลงไปเล่นน้ำเล่นอะไรได้ปกตินะครับ พวกลูกงูลูกงูคอนก็ลงเล่นน้ำได้นะครับ เนาะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเอามาแนะนำนะครับ ต่อมานะครับ เป็นเรื่องของถ้วยพลาสติกนะครับ ถ้วยพลาสติกจุดแข็งของถ้วยพลาสติกนั่นคือราคาครับ ราคาค่อนข้างที่จะถูกนะครับร้านยี่สิบบาทก็มีบางที่ก็อย่างถ้วยเล็กๆเงี้ยขายสิบบาทนะครับ บางที่นะบางที่นะอ่ะต้องบอกให้ฟัง นะครับ ถ้วยแบบนี้นะครับ ตามช็อปขายสัตว์เลี้ยงนะครับ พวกแฮมสเตอร์นะฮะพวก อ่า ของพวกสัตว์ฟันแทะนะครับ หรือว่านกนะครับ ใช้ถ้วยแบบนี้ นะครับ ตัวฐานวางนะครับ ไม่โคลงเคงนะครับ เวลาสัตว์มาเกาะนะครับ เหมือนกับถ้วยเซรามิกตัวแรกที่ผมบอกนะฮะ นะครับ ถ้าเกิดเอาไปเลี้ยงงูนะฮะเวลางูรัด ฐานตรงนี้นะครับก็ไม่มีปัญหาต่ออย่างใดนะครับรัดถ้วยน้ำเขาเป็นทรงกระบอกนะฮะ นะครับ แบบนี้ นะครับ คล้ายๆกันครับอันนี้ผมขอเรียกว่าถ้วยจานข้าวแมวแล้วกันครับ เนาะลักษณะทรงเล็กๆนะฮะ แต่ว่าอันนี้มันมันมีรูนะฮะ การออกแบบมามันมีรูนะครับบางทีไอ้รูเนี่ยอย่างสัตว์อย่างงูเนี่ยเขาเห็นเป็นถ้ำๆเป็นรูๆเนี่ยเขาอาจจะอดใจไม่ไหวนะครับเขาจะเลื้อยเข้าไปพอเลื้อยเข้าไปขดไปขดมาเนี่ยถ้วยมันสามารถพลิกได้นะครับเพราะว่าถ้วยพลาสติกมี ขนาดที่เบานะครับ มีน้ำหนักที่เบานะฮะ นะครับอันนี้แบบเดียวกันครับแต่ขนาดใหญ่มาหน่อยนะฮะ ผมเรียกถ้วยข้าวหมาแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็ซื้อจากร้านยี่สิบบาทมาให้ดู นะครับ ใหญ่หน่อยแล้วก็เอ่อไม่มีไม่มีรูตรงนี้นะฮะ นะครับก็แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่แบรนด์ที่คุณคุณจะเลือกแล้วกันครับผม นะ อันนี้งูงูบอลนะครับหรืองูคอนตัวใหญ่ๆก็ใช้ได้นะครับแล้วก็ ถ้วยข้าวหมาข้าวแมวนะครับมันไม่เคนไปเคนมานะครับ งูก็ไม่ค่อยจะทำพลิกคว่ำ กันได้ง่ายๆหรอกครับเนาะเวลาเขารัดมันก็จะฟิวไปฟิวไป <laughs> ผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะครับ เอาเป็นว่ามันห้อยตัวแล้วกันนะครับเนาะ ทีนี้ ถ้วยพลาสติกเนี่ยราคามันถูกใช่ไหมฮะราคามันถูก แล้วก็หาซื้อง่ายนะครับตามร้านยี่สิบบาทหรือว่า หลายที่ก็มีขายนะครับผมบางที่ร้านขายของชำก็มี แต่มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งครับผม นั่นคือการที่พลาสติกนะครับเวลาเราใช้นะฮะการเสื่อมสลายหรือการพังเนี่ยสามารถทำได้ง่ายนะครับ อย่างเช่นถ้วยมันบางใช่ไหมบางทีเราเราเอาไปตากแดดนะครับเราเอาไปตากแดดโดนความร้อนหรือใส่น้ำไปใส่น้ำมานานๆเข้าหรือใส่อาหารสัตว์นานๆเข้านะครับ พลาสติกโดยรอบก็อาจจะมีการบุบสลายนะครับผมนะในช่วงไอ้พวกสารคงสารเคลือบอะไรมันไปอ่ะมันก็จะเกิดสะเก็ดเล็กๆๆๆตามถ้วยพวกนี้แหละครับเวลาสัตว์กินเข้าไปเนี่ย ก็มีผลต่อร่างกายได้นะครับผม ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าไมโครพลาสติกนะครับ จะเป็นพลาสติกขนาดเล็กๆเล็กแบบเล็กเป็นผงนะฮะ สิ่งมีชีวิตกินเข้าไปในร่างกายไม่ใช่เรื่องดีนะครับเนาะถ้าสะสมมากๆสามารถทำให้เกิดโรคร้ายได้นะครับในหลายๆโรคนะฮะไม่ต่างจากคนนะครับผม เนาะ ก็เป็น ทางเลือกหนึ่งแล้วก็บอกให้เป็นความรู้ไว้แล้วกันนะครับแต่ถ้าใครมีทุนทรัพย์ผมว่าก็ใช้ถ้วยเซรามิกจะดีกว่านะครับข้อดีของพลาสติกเท่าที่ผมคิดออกก็มีอีกอย่างหนึ่งนะนั่นคือ เวลาที่ เอ่อสมมุติว่าเราจะทำฟาร์มสัตว์หรือเราเลี้ยงสัตว์ทีนึงเยอะๆใช่ไหมฮะ เอ่อ เวลาเรายกถ้วยนะครับเวลาเราจะไปล้างเนี่ยอย่างงูเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนน้ำทีเอาถ้วยออกมาล้างทีเนี่ย มันก็ยี่สิบ ยี่สิบกล่องสามสิบกล่องหรือบางท่านก็อาจจะเป็นร้อยกล่องนะครับ เราขนแต่ละครั้งเนี่ยมันเป็นน้ำหนักนะครับอย่างถ้วยเซรามิก แบบเนี้ยอ่ะผมว่ามีมันมียี่สิบ ยี่สิบกรัมขึ้นอ่ะ นะครับยี่สิบกรัมขึ้นอ่ะซึ่งมันเป็นน้ำหนักนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนทีจำนวนเยอะๆอย่างที่ผมบอกนะแล้วเรายกหิ้วไปเนี่ยปวดหลังนะฮะนะน้ำหนักมันเยอะมากแต่ถ้าเป็นถ้วยพลาสติกเนี่ยข้อดีคือมันเบานะฮะมันเราสามารถทำได้อย่างว่องไวนะครับเพราะว่ามันเบานะครับนี่ก็น่าจะเป็นอีกข้อดีอีกอย่างหนึ่งของของถ้วยพลาสติกนะครับเนาะ ก็ แล้วแต่คนที่จะเลือกใช้ละกันนะครับผมเนาะยังไงก็ ผมสรุปคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับถ้วยน้ำของสัตว์เลื้อยคลานนะครับรวมถึงสัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับโดยเฉพาะงูนะครับ ถ้าคุณชอบช่องเราโปรดกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับ ดีใจที่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับคุณสามารถทักคอมเมนต์เข้ามาซักถามกับทางเราได้นะครับผมผมชอบอ่าน คอมเมนต์หรือว่าใครอยากจะติหรือชม ก็พร้อมที่จะอ่านนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับมีความสุขที่ได้อ่านด้วยนะครับถือว่าเป็นกำลังใจนะ ขอบคุณมากครับนะครับ ลูกผมจะเกิดเดือนนี้แล้ว ลูกชายครับอยากให้เป็นคนรักสัตว์นะครับ ขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ